ตอนนี้ก็มาซื้อน้ำใหม่นะทุกคนเนาะคือกระตานั่นก็พอเป็นไง ก็เป็นแหนงๆนั่นแหละ
ก็มาคือเคยก็มา
ผักขะแยงแบบเพื่อนทำหน่อยไปแย่งยาวๆเอาบ่
ก็มา
เอาบ่
บ่ บ่แซ่บ
บ่วะ
ตลาดก็คือขึ้นนะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็ฝนตกหลายส่วนหลายจะมีปลาพวกปลานี่เต็มอยู่ ปลากุ้งกิ้ง นี่ถ้าเอาไปเห็ดอ่า
กินกลุงเล่น
บ่เอาไปเห็ดอันนะ
มันบ่เต็ดละ
เอาไปเห็ด
กุ้งไม่เต้นฉันเต้นเอง
กุ้งแช่น้ำปลา
โอ
มันน่าเบิ่ง
้สู้เอา ได้เขามีกุ้ง
ได้ จะสั่งมาตัวนี้เว้ย
แม่แม่มามา
คือคืนนะทุกคนเนาะ มันมันบ่มาอุ้ม
อันนี้ขวด
ของ
คือคืน ส่วนเราจะมีแต่พวกปลากับพวกหน่อหมอกหน่อไม้อีสังเต็มอยู่เลยนี่ อืมปลา เราจะไปแกล้งเพื่อนไปทุกคนมาตลาดกันส่วนเราจะมีแต่ปลาเห็ด ไปปะ นี่ก็เป็นกบ ปิ้งนก
เอาว่าไปดู
เด้ ซื้อ นี่กันหน่อไม้
ยาหน้า แบบน้ำหรือแบบอะไรเอาแบบไฟ
มัดเดียวกันเลียละ หน่อไม้อันนี้จะเป็นแบบต้มสำเร็จรูปต้มไว้แล้ว นี่จะเป็นอ่ายานาง
ยานางเอาไว้ตำตำบิดอันอันบ่แม่นบิด ฉีก ชูเอาก็ได้นั่นตัวนั้นเป็นน้ำเลย
โอเค น้ำเลยบ่แซ่บมันจะเป็นแบบบะโตแกง
เอาตกตำเอา
อ่ะถือเจ้ามันจังจอย อันนี้อีบัดนี้
บ่รู้บ่รู้
เจ๊กินหยัง ซีนจะเอาไปเห็ดหยังซีน
กินกุ้ง
ที่เอาไปขัว ขัวอันนั้น ที่จะเอาไปซื้ออันใบกะเพราจ้ะ
ไปมัน มันขายส่วนหลายมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ซื้อหยัง
ใบกะเพรา
มันขอสิ่งมือแรง
บ่ เดี๋ยวที่ว่าออกจาก อันยังอีกเพราะว่าของเจ้าบ่แม่น
ตอนนี้ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ ได้เงิน
ฮะ
ได้อ่า
เออ
ซี้นหมู
หมูแล้วก็มักซีดา
หน่อไม้หน่อไม้ตัวนี้เป็นหน่อไม้ป่าเลยทุกคน หน่อไม้ที่แบบหาอยู่ในป่าเครื่องแกงหน่อไม้แล้วสิไปแกงหน่อไม้เนาะ
เอ้ยกะเพรา
เพราะว่า ตอนไปกรุงเทพมาเลยคือจะกินแกงหน่อไม้แต่โดนเลย
อุ้ยอุ้ย
มันต้องอาทิตย์หนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งนะแกงหน่อไม้นะ มันบ่ได้กินบัดนี้
อืมเอารถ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 
ก็เลยแบบเอ้า บ่ได้กินโดนเลยก็เลยแบบ พากันทำอิฐว่าสิไปหาเอง แต่ว่า บ่ทันเขาป่าบ่อนเขาไปหาหั้นนะ ซื้อเอาซะมีแต่สิบสามพัน ไปเบ๊ะ ร้านขายคำก็เรียนรับทราบอยู่คำเดียวนี่บาทหนึ่งเสียวะ
สี่สิบสอง
ขายบ่
ขาย
ขายไหมท่านเจ้า
ขายแล้วซื้อบ่ได้เด้
ขายหรือสิซื้อหยังคันอยากซื้อสิขายหยังซะ
เอาบ่มีเงินอีกแหละ แต่ก็บ่มีเงินซื้ออีก
ขายไปซื้อบ่ได้สิซื้อหยังคันอยากขายเลย
ตลาดยามใดเปียกยามนั้น
ส่งก็บ่มีแนวมัดเว้ย
มันอะไรนี้มันมืนแล้ว
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะยับเข้ามาเบ๊ะรถมันขี่ไป ไป เดี๋ยวเอามาแกงหน่อไม้อีกเพื่อนกันเลยทุกคนเลย แกงกินลุงข้าวเจ้าบ่ว่ามื้อแลงวะ
บ่ได้ซื้อกระดูกไทยแล้วจะบ่มักบ่
เนื้อก็ตัดซี้นใส่ก็ได้ ข้อยก็บ่มักกระดูกกินแกงแต่อ่า ซอยซี้นใส่ก็ได้คือกัน ไป ฝากรถไกลเติบเบ๊ะเอาบักเบะมาหัดกายเนาะทุกคนเนาะบางคนก็คือบ่มัดบักเบะ มันบ่มักมัดเนาะมันบ่มักจูงอยู่ลาวนี่ปกติ มันเป็นหมาน่าฮัก มันย่างนำคนตลอดเลย คันมันย่างออกนอกสายตาเขาจะอุ้มเอาเนาะ หัดกายเนี่ยเด้อเบ๊ะเด้อ
ให้แม่บ่สนุก
คือแม่ข้อยบ่ ตอนเราบ่สบาย มันต้องเอาเงินให้ไปได้ปะ
บอกไปยังไม่เลย
เบ๊ะลีลาหลาย
ได้ตบมือ
ไปเออเออเออ เปื้อนขนาดทุกคนเอ้ยฝนตกตกเอาเถอะเอาว่า ตกจนแบบ มื้อนี้ก็ยังตกอีกเบิ่งสภาพรถ ไป เดี๋ยวเจอกันอยู่เฮือนเด้อทุกคนไปแกงหน่อไม้กัน
ตอนนี้นิตากำลังสิมาตักกุ้งเนาะ
อืม
อันนี้เท่าไหร่นี่
อ่าปนกันแปดเก้าเอาอย่างเดียวเจ็ดหา
ปนกันเลือดอย่างเดียว
เอาอย่างเดียว
อย่าเดี๋ยวบอเอาปนกัน
นะ
ปนกันเนาะ
ใช้เวลานาทีหนึ่งเด้อโต๊ะบ่เป็นหยัง
นาทีหนึ่ง
เลยได้ได้เยอะ
โอเค
อ่าเริ่มเลยนะ
เลย
เลยตักเลยตักเลย
ตักไว้เด้อตะ วันหน้าบ่ตักเด้อวันหน้า
เลย
ไว้เด้อ
ขี่ร้ายๆเด้อขี่ร้ายๆเด้อ
ไว้เด้อ
เลยขี่จังไดก็ได้โต๊ะบ่เป็นหยัง ตักซ้ำหมดเวลา
แซลมอนตัวนี้ปู
เลยอ่ะ
อุ้ยวันนะ
เลยอ่ะตัก
ไว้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 
ตักใส่กันก็ได้
เพิ่นบ่อยากให้น้องคุณตักน้ำ
เลยตักได้ได้ผู้ผู้ไปหลายตัวเลยเด้อ อืม อะไรหลายเด้อ
ไว้ได้ คันเวลาเบิดนี่จะก็บ่ได้ได้
อืม เลยใส่ใส่ใส่เออ อืมก็ก็ก็ออก
ใส่อีกใส่อีก
ใส่ได้ใส่ได้ ใส่อีกอืม
ไปต่อละ
วันดาก็วนอยู่
ฮุบโหลดฮุบโหลดฮุบใส่โดด อ่ะเอีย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 
โอ้ยเอาอีก
อ่า อ่า
โอ้ย
อ่า
ได้แล้วบ่
ค่อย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  อ่า
อ้าว ได้ได้อยู่
เออ อ่าวันนี้มาเสียมาผิด
เอาบ่
เอาผักเชีย
เอาเทียมว่า
เปิด
ลืมอย่าสิ
วันหน้าเอาบ่นี่ละ อุ๊ยอุ๊ยขอโทษ
เลยเลย
อะ
ที่หาพันก่อนหนึ่ง
เอาแม่เด้อ
แม่ก็พูดในอาบเดีย ตัวหนึ่งสามสิบห้าพัน
สามสิบห้า
เอาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ไม่เดี๋ยวต้องเยี่ยมบอ
หน่อย
นี่เพิ่นอยากมาลายมือเลย
<laughs> อ่าไรหนึ่งแล้ว
นี่
กลับมาฮอดบ้านแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการอ่า เราสิเก็บหน่อไม้ไปต้มนะทุกคนเนาะ หน่อส่ำนี้นี่พอดีแซ่บเดี๋ยวนี้เห็นบ่นี่ เราจะมาทุบเอาซะ นี่เห็นบ่ทุบประมาณส่ำนี้
เฮ็ดหยัง
ทุบประมาณส่ำนี้
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ไปต่อยนั่นเลย
ทุบเอา
ถูกเอาบ่
ทุบเอามันจะแซ่บ สูตรการแกงหน่อไม้ ถ้าบ่เคยทุบเดี๋ยวลองทุบเบิ่งเลยทุกคนเลย ประมาณส่ำนี้เด้อ
ถูกอ่ะ
คือเอามันจะแตะแตะ
เคยบ่ทุบ
บักตีน
ตัวใหญ่เราก็ซอยแต่ว่าตัวน้อยประมาณส่ำนี้ ทุบเอา หน่อไม้มันเป็นแบบแหนงๆมานี่แกงนี่แซ่บ ทุบโพะ ทุบประมาณสำนี้ เวลาเรากินเนี่ยมันจะแซ่บ
กระปูเนาเขาก็มีเลย
แกงใส่กระปูน้ำ
อืม
ใส่ชิ้นหมูน้ำ
อืม
คันแซ่บแท้แม่นซ้ำนี่ แต่ว่ามัน มันบ่มีไผหามาขายดอกซ้ำนี่นะ
แดงมัน
มันไม่มีไผหามาขายเพราะว่ามันได้หน่อย คนลาวนี่มักกินแกงหน่อไม้เด้
หน่อไม้สดเลยนี่
หน่อไม้ใหม่ๆนะนี่ทุกคนปอกมาใหม่ๆ
ไปซื้ออีดาวอ่ะ
จาก คนนั้นก็แปลกเนาะเอาไม้มากินเลย ใครว่าพากินหน่อไม้วะ คือสิลองกินหลายแบบ คือสิเข้าป่าแล้วก็เห็นไม้นั่นไม้นี่ก็ลองมากินเบิ่งเอ้าตัวนี้กินได้อยู่แต่ว่าเอ้ากินเลยซะ
ต้องเอามาปอกเอามาต้ม ต้มก็ต้องต้มให้โดนๆอีกเออ
มันจะขมตัวนี้
ทางเขาเหมือนกันยาก
ไงนะจะ พันเอา จักเอา คันเป็นสำนีแล้วเราจะทุบเอา ทุบแล้วก็ไปต้ม
ลูกกินไปละสองตัว แซลมอนกิน
ซื้อเลขก็เกือบถือทุกคนเอ้ย ไปไทย
ค่าเกือบ
ซื้อค่อยซื้อเด้อ เลขท้ายสองตัวนะเกือบถือ ค่อยซื้อเจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดหก
ลูกกินแล้ว ลูก
เจ็ดหก
มันก็พุ่นตัดดิ
เจ็ดแปด ออกเจ็ดเจ็ด โอ้
อะไรเดี๋ยวจะมาตัดกินอ่ะ
มาสักสองใบกับแปดพันน่ะเด้
ว้าวว้าว
ไม่เคยถือเลขไทยจ้าเถื่อแต่เกิดมา
เอากินแล้วก็กิน
แต่ว่าเลขลาวนะซื้อเลขควายได้ทุกคนนำเลขควายเบิ่ง ถ้าอยากได้เงิน ยัดโลดเลขควาย
มัน
ไปเดี๋ยวเราปอกกันทุกคน
มาลูกตะ
ฟ้า
ปอกแล้วเราจังสิไปต้มเนาะ
เสียงดังเลย
แล้วเนาะทุกคน เดี๋ยว แต่ถ้าสิบ่กินโซ่ดอกเพราะว่ากินแบบมันก็คือแบบเก่าไปทุกอย่างมันเจ้าผม จะแซ่บอีเลยนี่มาอื้อนำ ชีมันคักเลย น้ำมันเห็นว่าเขาจะทุบเอา ทางนั้นก็ทอดปลาเนาะ
แต่ว่า
ทอดปลา เขากับพวกหนึ่งหัวทอด เห็นบ่ เวลาหนึ่งข้าวเหนียวต้องใส่แบบนี้มันจะแซ่บ ทอดปลาก็ต้องหมอดำๆแบบนี้มันต้องแซ่บ แต่ตอนกินเขาสิบอกกินให้ทุกคนเบิ่งดอกมันก็คือการทั่วไปนั่นแหละ บ๊ายบายเด้อทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นไปดินบ้านโซพนาเนาะโทรมานำอยู่ พอเพิ่นสิกลับแหละ See you.